สจิตวิทยาทำให้เขาชัดเจนและเปิดตัวเราโดยไม่ต้องร้องขอถ้าอยากให้เขาเปิดตัวคือเราต้องไม่อยู่ภายใต้อำนาจคำสั่งใดๆทั้งสิ้นจากเขาเลยข้อที่2ครับให้เรากระตุ้นให้สมองของเขาเนี่ยเห็นแต่ข้อดีของเราโดยให้คุณตั้งคำถามหลอกสมองตังต่อไปนี้นะครับเช่นให้ถามข้อดีของเรา1-3ข้อ อะไรก็ตามแต่ที่คนเราพูดออกมาเองจะมีแนวโน้มโดยที่เขาจะเชื่อคำพูดของตัวเองถามคำถามและให้เขาพูดออกมาเองมันจะทำให้สมองเชื่อมากกว่าข้อที่3นะครับคุยกับเพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ยจำนวนเยอะๆนะครับและคุยกับเขาน้อยๆน,นะครับบางทีเนี่ยเขามีเพื่อน3มคนเนี่ยนะครับเราแชทไปคุยกับเพื่อนของเขา3มคนนะครับแต่ กับเขาเนี่ยนะครับให้คุยน้อยๆแต่คุยกับเพื่อนของเขาจํานวนเยอะๆครับซึ่งเขาจะอยากขึ้นสถานะกับเราเร็วมากขึ้นีกครับเพื่ออวดเพื่อนๆและสังคมของเขานะครับเพื่อให้ตนเองได้รับการยอมรับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยวัดระแวงว่า เขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊งหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะ การลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะฉั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ําได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้นครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโก้กับคุณหรือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คน,นเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทาไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี่ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึก ให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทําไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปากหัวปามือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะอย่างแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟร์นะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นอิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับาศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคอมให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ l o v e underscore 9นะครับหรืออันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ